สวัสดีครับคำละวันวันนี้นะครับ เสนอศัพท์ที่เรียกว่า Remarketing ครับคำว่า Remarketing เนี่ยบางคนก็ใช้คำว่า Retargeting แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ การตลาด ก็คือทำการตลาดซ้ำ กับกลุ่มที่เคยสนใจ พอจะเข้าใจเนาะทำการตลาดซ้ำกับกลุ่มที่เคยสนใจแปลว่ากลุ่มเป้าหมายทั่วๆไปอ่ะ ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เคยสนใจคุณทางไหนครับบนโลกออนไลน์เคยเข้าเว็บไซต์ หนึ่งแล้วเนาะเคยดูวิดีโอใน Facebook 2แล้วเนาะเคยเข้ามาแชทกับคุณใน inbox Facebook 3แล้วนะครับ เคยเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเพจจะไลค์จะเม้นจะแชร์แอบเข้ามาส่องเพจ4แล้วนะครับ เคยเข้ามาเล่นแอปคุณถ้าคุณมีแอป5แล้วเนาะ6เคยเป็นลูกค้าคุณหมายว่าคุณมีอีเมลมี database อยู่แล้วอีเมลชุดนี้ ใส่เข้าไปในระบบของ Facebook ของ Google นะครับเพื่อจะทำการตลาดซ้ำย้ำ กับคนที่เคยสนใจ ที่ยกตัวอย่างไว้ในคราวก่อนนะครับว่า Agoda เนี่ย ใช้หลักการตลาดที่ทำเริ่มต้นด้วย direct response คือคนเข้ามา search แล้วก็เจอ เมื่อเจอเสร็จแล้วเนี่ย Agoda เขาก็ตาม เขาก็จะตามไปด้วยโรงแรมที่คุณเคยสนใจนะครับซึ่ง การตลาดแบบ Remarketing เนี่ยมันจะมีแบบที่ advanced ขึ้นไปอีกทีหนึ่งติดตามในคลิปหน้านะครับกับการตลาดที่เรียกว่า Dynamic Remarketing พบกันตอนหน้าสวัสดีครับ